สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่มีข่าวว่าทางด้านคุณณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรหรือว่าผู้ว่าหมูป่าซึ่งปัจจุบันนั้นดำรงผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนั้นเนี่ยนะครับ จะมา ลงชิงเก้าอี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพ มหานครเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ ก็เลยได้รับความสนใจนะครับว่า ทางด้านผู้ว่านรงศักดิ์นั้นเนี่ยจะมาลงผู้ว่ากทมในนามของพรรคพลังประชารัฐจริงหรือไม่อย่างไร ล่าสุดครับ มีความเคลื่อนไหวจากแหล่งข่าวระดับสูงในพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยนะครับว่าความเคลื่อนไหวของทางด้านการสรรหาบุคคลมาสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมนั้นในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่มูลนิธิป่ารอยต่อเนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้มีการประชุมร่วมกับสสกรุงเทพมหานคร ทั้งหมดเนี่ยสิบสองคนมีการพูดคุยกันเนี่ยสองประเด็นด้วยกันประเด็นแรกเนี่ยเรื่องสกซึ่งบอกว่ามีสสสองสามคนได้ส่งผู้สมัครสกเนี่ยไปอยู่กับทีมรักกรุงเทพของพลตำรวจตรีอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนปัจจุบันนะครับโดยพลเอกประวิตรเนี่ยได้ย้ำกับสสกลุ่มดังกล่าวว่าให้ไปเอาผู้สมัครสกกลับมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐและขอให้สสกทมนั้นเนี่ยมีความสามัคคีอย่าแตกแยกกันเพื่อร่วมกันทำงานในนามพรรคพลังประชารัฐ ในการเดินหน้าเจาะฐานพื้นที่กรุงเทพมหานครสำหรับศึกเลือกตั้งที่จะมาถึงสองเนี่ยก็มีการพูดคุยเรื่องความคืบหน้าในการส่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับ พลเอกประวิตรเนี่ยระบุว่าขณะนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่จะสนับสนุนผู้ว่าหมูป่าก็คือคุณณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นะครับ ไปลงชิงศึกการเลือกตั้งครั้งนี้ตอนนี้เนี่ยบอกว่าทางด้านคุณณรงค์ศักดิ์นั้นขอเวลาสองสัปดาห์ในการที่จะไปปรึกษาหารือกับครอบครัวก่อนว่าจะรับหรือไม่รับ ถ้าหากว่าคุณณรงค์ศักดิ์ตัดสินใจที่จะลงสมัครผู้ว่ากทมในเวลานี้มีแนวโน้มจะลงแบบอิสระไม่สังกัดพรรคการเมืองใดนี่แหล่งข่าวบอกเนี่ยนะฮะก็ต้องรอดูครับว่าท่านนับไปเนี่ยนะฮะนั่นก็หมายความว่า ปลายเดือนธันวาคมนี้เนี่ยน่าจะมีความชัดเจนนะครับว่าทางด้าน คุณณรงค์ศักดิ์นั้นเนี่ยจะลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือไม่แต่เวลานี้เนี่ยกระแสเสียงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าได้รับการยอมรับพอสมควรนะครับหลายคนนั้นก็เรียกร้องว่าอยากให้ผู้ว่าหมูป่ามาลงชิงตำแหน่งเก้าอี้ผู้ว่าพร้อมที่จะเทคะแนนให้เนื่องจากว่าที่ผ่านมานั้นผลงานเป็นประจักษ์นะครับไม่ว่าไปอยู่จังหวัดไหนก็ตามก็สามารถที่จะ ยึดครองจิตใจของประชาชนในจังหวัดนั้นก็ลองดูน่าสนใจนะครับว่าถ้าทางด้านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ตอบรับเป็นแคนดิเดตในการลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยนะจะลงในนามอิสระหรือว่าลงในนามพรรคพลังประชารัฐ แต่ถ้าว่าท่านปฏิเสธพรรคพลังประชารัฐนั้นจะส่งใครลงชิงเก้าอี้เรื่องนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันครับ